วันนี้ปอนมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ เจ้าแอททราจคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาจะอยู่แค่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกฟรีดาวน์ทุกอาชีพค่ะ ราคางวดอยู่แค่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปอนนะคะ วันนี้ปอนมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ เจ้าแอททราจคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาจะอยู่แค่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกฟรีดาวน์ทุกอาชีพค่ะ ราคางวดอยู่แค่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ และส่วนด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็คือจะได้โฉมใหม่เลยนะคะ ตาไฟก็คือยังสวยๆอยู่นะคะ และรถคันนี้ก็คือมีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ค่ะ และส่วนล้อแม็กตัวนี้นะคะ ทางร้านเราก็จะใส่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ คือพอรถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวปอนพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เบาะก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีตำหนิอะไรนะคะ สภาพนางฟ้าหมดเลย แล้วก็จะมีกุญแจให้หนึ่งดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปอนพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะ ก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้ใช้งานแค่ หกหมื่น เท่านั้นนะคะ ปอนว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ รถ สองพันสิบเก้า นะคะ ค่ะ และในส่วนโซนข้างในนะคะ ก็คือยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ และหน้าจอนะคะก็จะเป็น touch screen นะคะ ก็จะมีระบบบลูทูธ ระบบสัมผัสโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ ไม่มีตำหนิอะไรนะคะ ลูกค้าสามารถสัมผัสดูได้เลยค่ะ และส่วนตัว power outlet นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานเสียบได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีตำหนิอะไรนะคะ ค่ะ และส่วนในตัวรถตัวนี้นะคะ ก็จะมี service book ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ค่ะ และส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ค่ะ และส่วนด้านหลังนะคะ รถคันนี้ก็จะไม่มีระบบเซ็นเซอร์ให้นะคะ แล้วมาดูข้างในตัวรถนะคะ ด้านในตัวรถข้างหลังนะคะ ก็คือจะใส่สัมภาระได้เยอะเลย ลูกค้าสามารถใส่ได้ตามใจชอบลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะมีครบหมดเลยนะคะ จะมีปั๊มลมแล้วก็แม่แรงให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวปอนพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปอนพามาชมห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็คือห้องเครื่องคันนี้นะคะ ไม่มีตกแต่งอะไรนะคะ สภาพเดิมหมดเลยนะคะ ก็จะมีมอกก็คือปกตินะคะ มีแผ่นความร้อนด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมที่เต็นท์เราได้นะคะ ที่สาขาวารินนะคะ ใครสนใจก็คือติดต่อปอนได้เลยนะคะ สามารถมาขับฟรีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ปอนเซ็นสัญญาให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อปอนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปปอนจะรีวิวรถคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ